ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนกับช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้เราก็จะมาแจกนะผู้ชมรางวัลบัตรไกหน้าเหมือนเดิมผู้ชมครับก็ ที่บอกไว้ว่าจะแจกบัตรไกหน้าผู้ชมวันนี้ก็ประกาศรางวัลห้ารางวัลชมมาสุ่มกันเลยผู้ชม ก็คลิปมาเช้าผู้ชมเอาคลิปนี้ผู้ชมที่ว่าบอกว่าแจกเพชรเมนยูดีไว้ผู้ชมเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมาลุ้นกันห้ารางวัลว่าจะมีใครได้บ้างเจ็ดสิบหกคอมเมนต์อ่า วงสะทอนชื่นใจรักนะผู้ชมคนนี้ก็ถ้าผมไม่ได้ผมจะเลิกติดตามพี่ฮะ ไม่ให้ดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ให้ดีไหมเดี๋ยวปัดอืม น่าแล้วเราเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็สุ่มได้น้องพอดีเลยครับโอ้โหดีนะเนี่ยถ้าเกิด สุ่มไม่ได้น้องก็เลิกติดตามพี่ขึ้นมาทำไงเนี่ยเฮ้ย ไม่ดีนะครับอย่าเลิกติดตามพี่เลยนะครับบางทีพี่ก็มันเป็นระบบอะครับน้องพี่ก็สุ่มเอาแต่พี่ว่าเราเคยได้อยู่นะ จะว่าเราไม่เคยได้เลยก็ไม่น่าใช่นะครับชื่อนี้พี่จำได้ว่าเราเคยได้อยู่นะครับก็ปะคนต่อไป คนนี้อ่า โอเคผู้ชมคนที่สองนะครับก็ได้บัตรไกหน้าไปผู้ชมนี่ อ่าก็เป็นบัตรไกหน้ามูลค่ายี่สิบบาทนะครับส่วนรางวัลอื่นๆจากการเติมเกมก็น้องก็ไปเติมเพิ่มเอานะครับ <laughs> นอกจากตัวละครอันที่แพงกว่านั้นคือพวกท่าตรงท่าเต้นน้องไปเติมเพิ่มมานะพอดีว่าช่วงนี้พี่ก็ช็อตเหมือนกันนะครับมีแจกน้อย แต่ก็แจกเหมือนเดิมช่วงพี่ก็ยังแจกเหมือนเดิมแหละถึงแม้ว่า ก็ไม่ได้ก็ไม่ต่างจากเดิมนะพี่ก็แจกอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแค่ไม่ได้แจกเยอะขึ้นเฉยๆแต่ก็ไม่เคยลดนะครับก็ยังแจกเท่าเดิมอยู่เสมอนะครับโอเค มาคนที่สาม โอเคเติมให้แล้วผู้ชมครับคนที่สามนะครับต่อไปก็ คนที่สี่เป็นใครเอ่ย วิดีโอของเพื่อน อ่าชื่อแปลกเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าได้นะครับน้องเป็นคนที่ได้คนต่อไปผู้ชมคนที่สี่นะครับสำหรับคนที่ เล่นเกม ฟรีไฟ นะครับเราก็จะมีแจกบัตรแกหน้าอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สงกรานต์ก็หยุดหลายวันนะผู้ชมไม่รู้ท่านผู้ชมไปไหนกันบ้างครับผู้ชมครับแต่ผมก็อยู่บ้านเหมือนเดิมผู้ชมก็อยู่ทำคลิปเล่น ฟรีไฟ อะไรอย่างนี้ครับอยู่กับทุกคนเหมือนเดิมผู้ชมครับ แต่อาจจะ on บ้างไม่ on บ้างช่วงนี้ติดมังงะติดนิยายผู้ชมครับคือฟังนิยายมากไปหน่อยจะออกนอกโลกไปแล้วผู้ชมครับ <laughs> โอเคมาคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้อ้าวโคนัน โคนันปะเนี่ยแต่ชื่อคุ้นๆนะแต่รูปปกไม่รูปปกไม่ค่อยคุ้นแต่ชื่อคุ้นๆอยู่ ไม่รู้จักอ๋อเหมือนจะเป็นคนในแขนป่ะ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ารู้จักป่ะ แต่เป็นว่าเป็นคนที่ห้านะครับที่ได้นะครับก็ เรียบร้อยผู้ชมเติมให้แล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีนะผู้ชมผมก็เติมให้หมดแล้วผู้ชมก็ไปสุ่มกันเอาเองนะครับว่าจะได้อะไรไหมนะครับก็ฝากติดตามช่อง PJ TPE ช่องนี้ต่อไปด้วยผู้ชมแล้วก็ ช่วงนี้ถึงยอดดูจะน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไรผู้ชมก็ยังทำคลิปอยู่เรื่อยๆผู้ชมแล้วก็ เว็บขั้นเทพผู้ชมครับไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ชมเติมเกมสะดวกปลอดภัยไว้ใจขั้นเทพผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการเติมตรงนะครับผ่าน ยู ไอ ดี เกมอะไรก็แต่มีหมดนะครับหรือแม้แต่เป็นการเติมซื้อบัตรเติมเกมนะครับหรือบัตรเติมเงินนะครับก็มีนะครับ ชำระได้นะสะดวกคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญคือมี ไอ ดี เกมขายนะคุณผู้ชมถึงตอนนี้จะมีแต่เกม พี บี อยู่คุณผู้ชมครับนี่ ก็มี ไอ ดี เกม พี บี ขายนะครับตอนนี้ก็เกม พี บี ก็กำลังกลับมาคุณผู้ชมครับถ้าไม่นับว่าโปโปก็น้อยกว่าเมื่อก่อนคุณผู้ชมเมื่อก่อนโปเยอะมากก็เลยเลิกเล่นคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้ก็กลับมาแล้วคุณผู้ชมคิดถึงรหัสเก่าอยู่เหมือนกันแต่พี่ก็เลิกเล่นมานานแล้วพี่ก็ขี้เกียจเล่นแล้วด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันกินสเปคเครื่องเยอะนะครับก็เล่น ฟรีไฟ อย่างเดิมไปดีละไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องพี่นะครับแจกบัตรทุกวันเสาร์นะครับ